ไม่อยากไปในงานรวมญาติ
อา
ไปเจออาอีคนหนึ่งที่แอบอยากอวดลูกแหละแต่เราเองไม่เซลล์เราก็เลยรู้สึกแบบถูกเปรียบเทียบไม่ชอบเลยอะรู้สึกด้อยกว่า
อืม อาโอเค อา ความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นซ้ำๆเนาะมันก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ core belief ของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างนั้นว่าเราดีไม่พอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ InPsych Out นะครับผมก็เป็นรายการใหม่แกะกล่องของทาง On My Way เลย ก็รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่เราหยิบยกประเด็นปัญหาต่างๆ มาพูดคุยกับนักจิตวิทยาว่า
อืม
เขามองประเด็นเหล่านั้นอย่างไง รวมถึงเขาจะมีวิธีการทำงานอย่างไงกับประเด็นปัญหาเหล่านั้น
อืม
ซึ่งเราก็เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนที่อาจจะมีประเด็นปัญหาเหล่านั้นที่ใกล้เคียงกันว่าพอนักจิตวิทยามีมุมมองแบบนี้เขาสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาได้ยังไงบ้างนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมครับตะวันครับเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาของ
อืม
On My Way ครับ
ค่ะและก็มัดหมี่ค่ะเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาจากทาง On My Way เหมือนกันค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มเนื้อหาของ EP นี้กันเนาะ
อืม
ก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเป็นช่วงเทศกาลก็เป็นจุดที่เพิ่งผ่านปีใหม่มาสดๆร้อนๆแล้วก็สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนก็ใกล้เทศกาลตรุษจีน
อืม
เทศกาลเหล่านี้จริงๆมันเป็นเทศกาลที่ชื่นมื่นแหละได้เจอญาติก็ดูเป็นเทศกาลแห่งความสุข
อืมใช่ๆ
แต่ว่าก็ถ้าเราสังเกตจากแบบว่าสื่อต่างๆเราเคยเห็นมาหรือแม้กระทั่งโคดในทวิตอะก็เหมือนกับไม่อยากไปในงานรวมญาติ
อืม อา
เหมือนกับไปงานรวมญาติแล้วก็รู้สึกถึงความทุกข์ใจอะไรบางอย่าง
อา
ชวนถามมัดหมี่ดีกว่ามัดหมี่คิดว่า ประเด็นอะไรที่เวลาเราไปรวมญาติแล้วมันน่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คน
อืมโอเคถ้าพูดถึงที่เป็นประเด็นหลักเนาะอย่างที่ตะวันบอกเลยว่ามันก็จะมีเป็นแบบแซวๆกันในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในสื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นการที่ เราถูกถามคำถามโดยญาติของเรา หรือว่าเราได้ไปฟังเรื่องอะไรบางอย่างของญาติที่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้น
อ่า
อา ใช่ ซึ่งบางทีเนาะการที่เรามีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์ใจเนาะ
อืม
อย่างเช่นแบบเราไปเจอ ญาติที่อายุเท่าๆกันอีกคนหนึ่งเลยเออจบเรียนจบก็พร้อมกันแต่ว่าเขาได้งานแล้ว
อ่า อ่า
ได้งานดีมากๆได้เงินเยอะมากๆแต่ในขณะที่เราก็แบบเฮ้ยยังทำงานที่แรกอยู่เงินก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้เรากลับมาสงสัยกับตัวเองได้เหมือนกันเนาะว่าแบบเฮ้ยแล้วสรุปมันเป็นเพราะอะไรนะ มันเป็นเพราะว่าเรายังทำได้ไม่ดีหรือดีไม่พอหรือเปล่า มันก็จะมีความคิดทางลบพวกนี้เนาะเกิดมาทำให้เราทุกข์ใจ
อืม อืม
อืม
งั้นก็1 point ที่มันมีมองเห็นก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นในเชิงของการเปรียบเทียบ
อืม
status คนใกล้ๆกันมันก็เป็นจุดที่นำเราไปเปรียบเทียบอะไรได้ง่ายมากขึ้น
อืม ใช่
ก็จริงเนาะพอพูดแล้วก็เราก็ไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคุณลุงอาแปะหรืออะไรแต่เรามักมาเปรียบเทียบกับเฮียหรือก็
<chuckles> ใช่ๆอืม
ลูกพี่ลูกน้อง
ใช่
อะไรอย่างนั้นเนาะ
อืม
งั้นวันนี้เพื่อให้ทุกคนได้ลองมาดูกันแบบชัดเจนมากขึ้นงั้นวันนี้เราเองเตรียมตัวอย่างมา
โอเคค่ะ
เป็นตัวอย่างเคสมาแล้วกันขอให้เป็นนามสมมุติแล้วกันเป็นเคสของน้องหลิง
อืม น้องหลิงโอเค
น้องหลิงก็คือไปงานรวมญาติมาเหมือนกัน
อืม
ขออนุญาตลองเกริ่นเลยแล้วกันเนาะ น้องหลิงเนี่ยไปงานรวมญาติแล้วก็ในงานนี้ก็เจอ RE ที่สนิทคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้ว RE ก็เริ่ม ต้นบทสนทนาอย่างคลาสสิกเลยว่าแบบเฮ้ยหลิงนี่หลิงจบแล้วนี่ได้งานหรือยังหางานได้หรือยัง
อ่าคลาสสิกคลาสสิกอ่า
พอเสร็จปุ๊บ RE ก็เริ่ม โม้ต่อแล้วตอนนี้เริ่มโม้ต่อก็เริ่มโม้ว่าแบบเนี่ย ลูกอีนะเฮียวินเนี่ยเขาก็เพิ่งจบเฉพาะทางมาเลยแล้วก็เพิ่งไปเปิดคลินิกทันตกรรมกับเพื่อนเปิดได้3 เดือนนี่ลูกค้าเต็มทุกวันเลย แล้วก็พูดต่อด้วยนะว่า
อืม
อีเองก็เห็นว่าหลิงก็เพิ่งจบบัญชีนี่หางานได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็มาทำงานกับ เฮียเขาได้นะ
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหลิงมันเหมือนกับว่าหลิงเองก็รู้สึกแบบว่าเริ่มไม่เซลล์แล้วว่าเริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่หลังจากนั้นท่าทีของป้าม้าของหลิงก็ยิ่งแสดงออกถึงจุดที่แบบ
อืม
เห็นดีเห็นงาม
อื
กับอาอีไปด้วยอ่ะแบบว่าก็
ม อ่า
อาวินเขาก็เก่งเนาะโน่นนี่นั่นแล้วก็ยังหันมาถามหลิงด้วยนะว่าแบบว่า หลิงถ้าหางานไม่ได้ก็ไปทำงานกับไอเฮียเขาก็ดีเหมือนกันนะ
อื ม
ทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือหลิงเหมือนกับมีหลายคำถามมีหลายความคิดขึ้นมาเลย
อืม
หลิงก็บอกว่า หลิงก็มาบอกเนาะบอกเล่าเรื่องราวว่าหลิงก็เริ่มมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยป้ามาไม่ภูมิใจในตัวเราเหรอ
อื
หรือว่าเราไม่เก่งจริงๆวะที่หมายถึงแบบว่า
ม อืม
เราไม่สามารถหางานได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเป็นความคิดทางลบเข้ามาเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมีจุดที่เหมือนกับว่าเริ่มนำไปสู่จุดที่หรือว่าเรายังเป็นลูกที่ไม่ดีวะ
อืม
เออเราก็พยายามนะแต่ว่าเราเหมือนกับยังไม่ได้เท่ากับอาเฮียเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ
อืม
เหล่านี้ก็เป็นจุดที่หลิงเอาประเด็นเหล่านี้มาพูดคุยให้กับนักจิตฟังสมมุติว่านัก
อืม
มัดหมี่ได้ยินเรื่องราวตรงนี้ มัดหมี่จะ ทำยังไงต่อไป
อืม อ่ะอันนี้อาจจะกลับไปถามตะวันก่อนเนาะว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามองดูเผินๆเนี่ย
อืม
ตะวันคิดว่าปัญหาของน้องหลิงเนี่ยคืออะไร
ถ้ามองเผินๆในมุมของคนทั่วไป
อืม
ก็อาจจะมองว่าไปเจออาอีคนหนึ่ง <laughs> ที่แอบอยากอวดลูกแหละแต่เราเองไม่เซลล์เราก็เลยรู้สึกแบบถูกเปรียบเทียบไม่ชอบเลยอะรู้สึกด้อยกว่าก็คงไม่อยากจะไปเจอญาติๆอีกอะ
อืม อ่าโอเค อ่า อืมอืมอืมโอเคเมื่อกี้เหมือนตะวันพูดคำว่าด้อยกว่าขึ้นมาเนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นไปได้ว่าจะเป็นความรู้สึกของน้องหลิงที่เกิดขึ้นเนาะ
อ่า
ซึ่งความรู้สึกพวกนี้เนี่ย มันอาจจะเป็น ผลมาจากความคิดของน้องหลิง ซึ่งหนึ่งใน keyword ที่น้องหลิงพูดเลยเมื่อกี้ก็คือความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราไม่แน่ใจว่าเราดีพอหรือเปล่า ซึ่งถ้าพูดถึงเนาะการที่เรามีความคิดว่าเราไม่ดีพอเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในความคิดที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนมากๆเลยเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะทั่วไป common เลยเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า negative core belief negative core belief เนี่ยคือเหมือนเป็นชุดความเชื่อที่เรามีเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าในกรณีของน้องหลิงเมื่อกี้มันก็อาจจะเป็น core belief ที่ว่าเราไม่ดีพอ ซึ่งตัว core belief เนี่ยค่ะมันเหมือนจะเป็นการที่แบบเหมือนเป็นเลนส์ที่เรามองโลกเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามี core belief ที่เป็นทางลบเนี่ยเราก็อาจจะไวต่อความคิดทางลบมากขึ้นอย่างเช่นพอเป็นของน้องหลิงเรามีชุดความเชื่อว่าเราไม่ดีพอ เราก็อาจจะมีความคิดว่าแบบเอ้ยพ่อแม่เขาไม่ได้แก้ต่างอะไรเราให้กับอาอีก็แปลว่าเราไม่ดีพอหรือเปล่าเขาไม่ภูมิใจในตัวเราหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
มันเหมือนกับว่าพอฟังดูแล้วคีย์สำคัญมันเหมือนกับความว่าความ เป็นเลน มันเหมือนกับว่าพอมันมีชุดความเชื่อเนี้ยมันก็ มักจะทำให้เรามองอะไรต่างๆในแง่ลบหรือทำให้เหมือนกับเราสร้างความคิดในเชิงลบออกมาได้ง่ายมากขึ้น งั้นสิ่งที่น่าสนใจคือแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงไอตัวชุดความเชื่อทางลบตรงเนี้ย
คือตัว core belief หรือว่าชุดความเชื่อตรงนี้เนาะมันมักจะเป็นสิ่งที่ถูกฟอร์มมาถูกสร้างมาตั้งแต่เราเด็กๆอาจจะเป็นประสบการณ์ทางเด็กวิธีการเลี้ยงดูการอยู่ในครอบครัวอยู่กับคนอื่นในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ตอนนั้นเนาะซึ่ง ถ้าเกิดว่าพูดถึงเนี่ยอย่างของน้องหลิงเนี่ยเขาเป็น core belief ในเรื่องของการที่ว่าเราไม่ดีพอใช่ไหม ก็อาจจะยกตัวอย่างสมมุติเนาะว่าครอบครัวของน้องหลิงเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวที่แบบ ไม่ได้ให้คำชมอะไรมากขนาดนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะก็อาจจะเป็นแบบน้องหลิงสอบได้ที่2สอบได้ ที่ดีๆของห้องนะ กีฬาก็ดีได้เหรียญอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้ชมมากขนาดนั้นอาจจะแบบ ดีนะแต่ว่าครั้งหน้าก็ให้ได้ที่หนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นการที่แบบเหมือนน้องหลิงก็อาจจะคิดว่าเอ้ยหรือจริงๆแล้วที่เราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเพราะเรายังทำดีไม่พอหรือเปล่านะ หรือว่าเราต้องดีมากกว่านี้เราต้องเป็นคนที่ดีมากกว่านี้ใช่ไหม และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นซ้ำๆเนาะแล้วก็อยู่ในประสบการณ์อย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้ core belief ของเราเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างนั้นว่าเราดีไม่พอ
ฟังว่านี่พูดเมื่อกี้นี่จุดหนึ่งที่น่าสนใจมันเหมือน core belief ไม่ได้เหมือนกับว่า เมื่อวานเกิดขึ้นแล้ววันนี้เป็นเลยหรืออะไรอย่างนี้เนาะมันเหมือนกับมีที่มาที่ไปมันเหมือนกับสั่งสมมา ใช้เวลา ประมาณหนึ่งเลยอะเพราะมันมีแบบว่าส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเด็ก
อืม ใช่ๆ
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือเออบางทีไม่ใช่แค่การตำหนินะจริงๆ point เมื่อกี้ถ้าสมมติว่าพ่อแม่หลิงก็ไม่ได้แบบว่าหลิงทำไม่ดีนี่แต่เหมือนกับ point ก็คือเหมือนกับว่าอยากให้หลิงพัฒนาแหละแต่ในการรับรู้ของหลิงเนี่ยหลิงก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วจุดที่ดีพออยู่ตรงไหน
อืม อืม ใช
ตรงนี้มันก็อาจจะสร้างในแง่ของ
่
negative core belief ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อื มๆ
เออ
นอกจากนี้เนาะจริงๆแล้วตัว core belief เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสังเกตยากมากเลย
อืม โอ้
อืมหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามันมี core belief นี้เกิดขึ้นอยู่ในตัวเองเนาะ
อืมอืม
แต่ว่าบางทีถึงเราจะไม่ได้สังเกตเนี่ย มันก็อาจจะออกมาเป็นการกระทำโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ่า
อย่างเช่นสมมุติว่าเรามี core belief ที่เราคิดว่าเราไม่ดีพอเนาะ
อืม
เราอาจจะเติบโตมาเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะไขว่คว้าโอกาสอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดว่าทำมันไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะทำได้ไหมเราไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมเพราะว่า
ไม่มั่นใจในความสามารถตัวเอง
ใช่เพราะเราคิดมีความคิดว่าเราไม่ดีพอ
อืม
เราก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ไขว่คว้าโอกาสได้มากขนาดนั้นซึ่งพอเราไม่ได้พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่วนลูปไปเหมือนเดิมว่าแบบ นี่ไงเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเราเป็นคนที่ไม่ดีพอจริงๆด้วยแล้วมันก็จะไปส่งเสริมความคิดให้ตัวเอง
อืม
ว่าความคิดที่มันไม่ดีพอเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นไปอีก
อืม
ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกเนาะตัว core belief เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้สังเกตว่ามีแต่ว่ามันมักจะเป็นสิ่งที่เริ่มสังเกตได้ง่ายขึ้นตอนที่เราเจอว่า อะไรเป็น trigger ของเรา
เหมือนมีเหตุการณ์กระตุ้นเข้ามาเพราะอย่างถ้าในก่รณีของหลิงก็คงเป็นจุดที่
อา ใช
คำพูดคำถามของอาอีจุดที่เริ่มเล่าเรื่องอาเฮียอ่า
อาใช่ อืมจุดนั้นพอได้ยินเรื่องอาเฮียอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม
trigger ที่ทำให้ core belief ที่ว่าเราไม่ดีพอเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วความคิดทางลบเนี่ยมันก็จะเกิดย่อยๆตามมา
อืม
อืม
จริงๆพอฟังดูแล้วไอ้ negative core belief นี่ก็เป็นกับดักเลยเนาะเพราะว่า
อืม
เออก็จริงนะเหมือนกับว่าบางทีเราทำอะไรไปเรามีชุดความเชื่อเอ้ยมีความคิดอะไรอย่างนี้อะ
อืม
ขึ้นมาแต่จริงๆมันมีภูมิหลังมันอาจจะเป็นจุดที่เรามีความเชื่ออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองถ้าอย่างหลิงฟังมันหมีแล้วก็แบบอย่างหลิงมองว่าตัวเองไม่ดีพอตรงเนี้ย
อืม อืม
มันก็นำไปสู่ต่างๆแบบความไม่มั่นใจความคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถอย่างที่มันมีบอกตรงเมื่อกี้เลย่เนาะ
ใช่ อืมใช
งั้น น่าสนใจอย่างหนึ่งว่างั้นไอ้ชุดความเชื่อตรงนี้มันมีแต่ทางลบไหมมันมีแต่แค่ negative core belief ไหมหรือมันเป็นยังไง
อืม ไม่นะจริงๆแล้วมันก็มี positive core belief ได้เหมือนกันอย่างเช่นอะก็จะเป็นตรงข้ามกันเนาะเช่นว่าแบบเราเป็นคนที่มีความสามารถนะเราก็เป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้เติบโตขึ้นมาแบบอาจจะเป็นคนที่
อืม อืม อืม
กล้าที่จะลองอะไรทำอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะล้มแล้วลุกขึ้นได้ไว ก็จะเป็นตัวที่มาเสริมตรงนี้
แล้วไอ้อย่างที่มันมีบอกเมื่อกี้ถ้าเราคิดว่าเรามีความสามารถหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับ negative core belief ไหมที่เหมือนกับว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ใช่คือวัยเด็กก็อาจจะเป็นแบบ สิ่งอาจจะครอบครัวส่งเสริมให้เรามี positive core belief อะไรอย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามี negative core belief แล้วชีวิตนี้เราจะเปลี่ยนเป็น positive core belief ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น
งั้นแสดงว่าจริงๆเรามีได้ทั้งบวกทั้งลบ
ใช่
แล้วมันก็สามารถไปมาต่อกันได้แต่เท่าที่ฟังดูมันก็คือต้องอาศัยระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันงั้นชวนกลับมาถามอย่างถ้าตัวอย่างเนี้ยที่มันมีบอกว่าน้องหลิงเองก็มี negative core belief ชุดความเชื่อทางลบว่าเอ้ยฉันไม่ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีตัวอะไรมาเป็นตัวสนับสนุนหรือปัจจัยอะไรที่ทำให้ negative core belief ตรงนี้มันเข้มแข็งแข็งแรงบ้างอาจจะเอาจากตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ถ้าชวนมันมีวิเคราะห์
โอเค
เพิ่มเติม
ถ้าพูดถึงเนาะเหตุการณ์ที่น้องหลิงเจอเนี่ยอย่างเช่นตอนที่อีเล่าเรื่องของเฮียให้ฟัง มันก็จริงๆแล้วมันก็คือการที่เขาภูมิใจในลูกเขาอะเนาะเขาก็แบบอยากจะแชร์เรื่องราวที่ดีของลูกเขาให้น้องหลิงแล้วก็พ่อแม่ฟังแต่ว่าพอเรามี negative core belief ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ความคิดเรามันกลายเป็น negative ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นคิดลบเพิ่มขึ้นใช่อย่างเช่นน้องหลิงก็อาจจะตีความ เหตุการณ์นี้ไปในเชิงที่ว่าแบบเนี่ยอีมาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง แปลว่าเขาต้องอยากเปรียบเทียบเรากับเฮียแน่เลยว่าเฮียดีกว่าเรา หรือว่าการที่พ่อแม่เนี่ยก็ฟังเขาไปออตามเขาไปบอกว่าให้เราไปทำงานกับเฮียก็ได้นะมันคือการที่เขาไม่มั่นใจหรือเปล่าว่าเราจะหางานได้มันคือการที่เขาไม่ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นหรือเปล่าเราถึงต้องไปทำงานกับคนรู้จักอะไรประมาณนี้
เหมือนความคิดมันแล่นตีความไป
ใช่
เรื่อยๆเลยเนาะแบบว่าแค่พ่อแม่ชวนถามว่าเอ้ยสนใจไปทำงานกับเฮียไหมถ้ายังหางานไม่ได้ก็กลายเป็นแบบพ่อแม่ไม่ภูมิใจพ่อแม่ไม่มั่นใจตัวเรายาวไป
ซึ่งพอความคิดพวกนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนมันเนี่ยมันก็จะวนเข้าไปสู่การที่ว่าเราก็เชื่อว่าความคิดนี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วมันก็จะทำให้ core belief ของเราที่เราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีพอเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
งั้นชวนถามจากสมมติผู้ฟังทางบ้านอย่างเงี้ยตอนนี้เรามาคุยกันแบบเห็นประเด็นของน้องหลิงแล้วนะแล้วก็เห็นแล้วว่ามันมีโจทย์ปัญหาคือ negative core belief เราก็เห็นความคิดทางลบแล้วแล้วเห็นแล้วยังไงอ่ะ แล้วนักจิตจะทำอะไรต่อพอเราชวน ผู้เข้ารับบริการอาจจะมาเห็น
อื
point เหล่านี้แล้ว
มๆๆโอเคถ้าพูดถึง point แรกเลยเนาะที่สามารถทำได้เนาะอยากจะชวนให้ทุกคนลองตระหนักก่อนว่าความคิดที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยไม่ใช่ความจริงเสมอไป
อืม อืม
อันนี้เป็น point ที่สำคัญมากๆเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้เนาะและก็ เป็นหนึ่งในหลักสำคัญมากในการทำงานกับน้องหลิง ความคิดที่เกิดขึ้นในหัวน้องหลิงเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความเป็นจริง 100%
หมายถึงว่าไอ้ที่เขาไม่ดีพอพ่อแม่ต้องไม่ภูมิใจ
อา
นะตั้งใจมาเปรียบเทียบกับเขาอาจจะไม่ใช่ความจริง 100% ก็ได้
ใช่ อาจจะไม่ใช่ความจริง 100% ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถที่จะทำงานได้กับน้องหลิงเนี่ยคือชวนให้เขาสังเกตถึงความคิดทางลบของเขาที่เกิดขึ้นก่อนอันนั้นเป็น step แรก
นี่ก็คือที่มาที่เลยชวนกลับมาดูว่ามีความคิดลบนะแล้วก็
ใช่
นำไปสู่ negative core belief อันนี้นะอะไรอย่างนี้
อืมใช่ๆพอเราได้ความคิดลบมาแล้วเนี่ยน้องหลิงมี awareness หรือว่าตระหนักในความคิดลบของตัวเองแล้วเนี่ย
อ่า
เราชวนเขามาเช็คกันว่าเฮ้ยความคิดพวกนี้ที่เรามีเนี่ย มันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหมมันตรงกับความเป็นจริงไหมอะ
อ่า อ่า
น้องหลิงก็อาจจะพูดก่อนเนาะว่าแบบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงหมดเลยนะเพราะว่าแบบ
อืม
พ่อแม่เนี่ยก็ไม่เคยจะชมเขาเลยเวลาเขาสอบได้ที่ดีๆเวลาที่แบบ สอบเข้ามหาลัยติดหรือว่าไปแข่งอะไรแล้วชนะเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่เห็นจะเคยชมเขาเลยก็แบบอืมก็ดีนะไม่ได้พูดอะไรมากขนาดนั้น
อืม อืมอืม
เนี่ยมันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้วว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ภูมิใจในตัวเรามากขนาดนั้นหรอก
อ่า
อันนี้คือการ ตีความของน้องหลิงเนาะซึ่งเขาก็พยายามที่จะหาเหตุผลในอดีตเนี่ยมาอธิบายว่าเพราะอะไรครอบครัวถึงไม่ภูมิใจในตัวเรา
อืม อืม เหมือนเป็นการหาเหตุผลมาอธิบายความคิดลบเหล่านั้นนะว่าเออเนี่ยที่ก็จริงแหละก็พ่อแม่ไม่เคยชมไม่เคยนู่นนี่นั่นเลยพ่อแม่ก็ไม่ภูมิใจในตัวเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ๆ อืมใช่ๆๆแต่ว่าสิ่งที่นักจิตวิทยาเนี่ยจะทำงานด้วยเนี่ยคือเราจะเข้าไปจับกับความคิดทางลบพวกนั้นเนาะ
อืม อืมอืม
และก็ชวนให้น้องหลิงเนี่ยได้มองในมุมมองอื่นที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นอย่างเช่นอะเมื่อกี้เนาะน้องหลิงหาเหตุผลของ
อืมอืม
เหตุผลที่มันจะสนับสนุนความคิดทางลบของตัวเองว่าพ่อแม่ไม่ภูมิใจใช่ไหมเราก็จะชวนให้น้องหลิงลองคิดถึงเรื่องที่จริงๆแล้วพ่อแม่เขาอาจจะภูมิใจในตัวเราก็ได้
อืม อืม
อย่างเช่น ก็อาจจะให้น้องหลิงหาเหตุผลในอดีตเนาะที่อาจจะเป็นเรื่องที่ support ว่าพ่อแม่ภูมิใจในตัวเรา
อืม
อย่างเช่น หลิงก็อาจจะเล่ามาว่าเนี่ยจริงๆแล้วถึงเขาจะไม่ได้ชมตรงๆแต่ว่าตอนที่เราสอบติดมหาลัยเนี่ยเขาก็จัดงานเลี้ยงอะไรใหญ่โตเลี้ยงญาติเลี้ยงครอบครัวอะไรกัน
อ่าอ่า อืม
หรือว่าตอนที่เราเรียนจบมหาลัยเนี่ยเขาก็ชวนญาติๆชวนทุกคนมาถ่ายรูปกับเราเลยนะจ้างช่างกล้องจ้างอะไรมาด้วย
อ่า อืมอืมอืม
รูปรับปริญญาเนี่ยก็ยังแขวนอยู่ในกรอบอยู่ในห้องนั่งเล่นเหมือนเดิมก็เจอภาพนั้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าพูดถึงเนาะ สิ่งเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น้องหลิงเชื่อว่ามันคือความภูมิใจของพ่อแม่
อืมอืม
ในตอนแรกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองที่จะ หาเหตุผลแบบเนี้ยไปมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยให้จากที่เราเชื่อ 100% ว่าพ่อแม่ไม่ภูมิใจในตัวเรา
อ่าฮะ
ความเชื่อตรงนั้นเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆเป็น 90 80% ลดลงเรื่อยๆจนกว่า
อืม อืมอืม
ความคิดมันจะสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น
อืม
พอความคิดมันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น ความคิดทางลบน้อยลงมันก็จะช่วยให้อารมณ์ทางลบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้อยลงเหมือนกัน
อืม
อืม
พอฟังรวมๆแล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งที่อ่ะอย่างมัดหมี่อาจจะทำงานต่ออย่างเงี้ยก็คือเป็นจุดที่
อืม
ชวนกลับมาท้าทายชวนกลับมา challenge ความคิดเชิงลบอย่างนั้นนะว่ามันจริงอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเท่าที่ฟังดูมันก็อาจจะมีส่วนที่อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ว่ากันไปแต่เราก็หาเหตุผลอื่นมันสนับสนุนเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างจุดเมื่อกี้คือถ้าเรารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ภูมิใจเลยแล้วเราไปวางไว้แค่ว่าเขาต้องชมเราอะเขาต้องทำในลักษณะแบบอีต้องพูดด้วยความรู้สึกภูมิใจแบบที่อีทำ
อืม อืม ใช่ อืม อืม อื ม อืม
แบบเฮียอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแปลว่าพ่อแม่ภูมิใจแต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นอย่างเดียวอย่างที่มันมีบอกเมื่อกี้เนาะว่าเอ้ยการที่เขาจัดเลี้ยงเราตอนที่เราสอบติดหรือตอนที่เรารับปริญญาเขาก็พยายามแบบว่าจ้างช่างกล้องเรียนเชิญคนอื่นมาโน่นนี่นั่นร่วมยินดีกับเราจริงๆมันก็เป็นจุดที่แสดงถึงความภูมิใจด้วยเหมือนกัน
ใช่ อื ม อื ม ใช่ๆชวนให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม
สิ่งที่มันแสดงออกเป็นว่าเขาภูมิใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำชมอย่างเดียวมันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้
อ่า ยังมีสิ่งอื่นที่จะมานิยามไอ้ความรู้สึกภูมิใจได้อีก
ใช่ๆๆอืมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เนาะก็คือการที่เรามีความคิดลบเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเนาะ
อืม อ่า
ไม่อยากให้เราโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราถึงมองทางบวกไม่ได้สักทีทำไมเราถึงคิดบวกไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าความคิดลบที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะเกิดมาจากการที่เรามี
อืม
core belief ที่เป็นทางลบ
อืม
ซึ่งตัว core belief ก็อย่างที่บอกไปเลยมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในอดีตซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปเปลี่ยนได้แล้วเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่ทำได้เลยตอนนี้เนี่ย ก็คือการที่เรามีการตระหนักรู้ว่าความคิดทางลบที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
และเช็คบ่อยๆว่าเอ้ยความคิดทางลบเนี่ย
อืม
มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขนาดไหน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะหามุมมองต่างๆพยายามที่จะหาเหตุผล มาโต้แย้งกับความคิดลบตรงเนี้ยให้มันตรงความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเชื่อในความคิดลบของเราน้อยลงเรื่อยๆแล้วพอเราเชื่ออย่างนี้น้อยลงเนี่ยความรู้สึกมันก็จะเริ่มดีขึ้นมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมองภาพตรงความเป็นจริงได้มากขึ้นเหมือนกัน
เหมือน point เป็นการที่กลับมายอมรับแหละว่ามันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เข้าใจด้วยว่าเอ้ยมันมีที่มาที่ไป อย่างที่เราพูดย้ำกันมาตลอดวันนี้ก็คือ negative core belief มันไม่ได้เกิดมาวันสองวันนะมันเกิดมาในระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะให้มันหายไปเลย อยากจะเปลี่ยนมันไปเลย มันก็คงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น พอที่มันมีบอกก็คือยอมรับแหละว่ามันเกิดขึ้นอย่าไปโทษตัวเองมุ่งในการจัดการมันมากกว่า ตระหนักถึงผลกระทบต่างๆ แล้วก็ ท้าทายความคิดเหล่านั้น challenge ความคิดเหล่านั้น มองมุมมองบวกอื่นๆ ที่มันอาจจะจริงเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ความคิดลบมันจริงอย่างเดียว ก็จริงๆก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์อะไรจากจุดตรงนี้เนาะวันนี้เราอาจจะหยิบยกมาในหนึ่งประเด็น หมายถึงว่าไปรวมญาติแล้วหนึ่งประเด็นคือการเปรียบเทียบ แล้วมันก็อาจจะไปทำให้การเปรียบเทียบนี้มันขยายใหญ่เพราะเราอาจจะมี negative core belief อะไรบางอย่าง มีชุดความเชื่อบางอย่าง อย่างในกรณีของน้องหลินวันนี้มันเป็นความรู้สึกไม่ดีพอ วันนี้ก็อยากจะชวนให้เห็นแหละว่า พอไอ้ความรู้สึกไม่ดีพออันนั้นอาจจะมีที่มาที่ไปอย่างไงนักจิตวิทยาทำงานอย่างไง ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าอยากให้พวกเรามาพูดคุยประเด็นไหนเนี้ยหรืออยากจะ request ก็ได้นักจิตวิทยาคนไหนใน On My Way มาพูดคุยก็ได้ ตรงนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ เราจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปครับผม
หรือว่าถ้าสนใจที่อยากจะคุยกับนักจิตวิทยาของทาง On My Way ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางเพจได้นะคะ มากกว่านั้นเราก็ยังจัดสัมมนาหรือว่าเวิร์กช็อปอะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีหัวข้อไหนที่อยากจะให้เราจัดก็ส่งคอมเมนต์มาหรือว่าติดต่อเข้ามาทางเพจได้เหมือนกันค่ะ
สุดท้ายนี้ถ้าชอบเนื้อหาคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ